อนเลยนะคะ ก่อนที่หนูจะลงมือเก็บ Data ไม่ต้องรีบจ้ำไปเก็บข้อมูล เพราะว่าการรีบจำไปเก็บข้อมูลเนี่ยนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าหนู define ไม่ดีนะคะ หนูก็จะงงงงงงว่า เอ๊ะแล้วฉันจะทำอะไรต่อดีนะคะ อย่าให้ตัวเองอยู่ในความรู้สึกแบบนั้น นะคะเนาะเพราะฉะนั้นไอ้ขั้นที่1ถึง3เนี่ยใช้เวลากับมันเยอะๆนะคะ แล้วพอ 4 เก็บข้อมูลมาได้ปุ๊บทุกอย่างมันจะ follow เพราะว่าพอข้อมูลอยู่ในมือหนู และเป็นข้อมูลที่หนูคิดว่ามันสามารถวัด หรือตอบโจทย์หรือตอบวัตถุประสงค์ของงานหนูได้จริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะ flow ง่ายอะค่ะนะคะไม่มีปัญหาอะไร แต่สิ่งที่อาจารย์เจอมาตลอดก็คือ มีข้อมูลมาแล้ว แต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรดีทำยังไงดีถึงจะตอบโจทย์ได้ หรือบางทีมีโจทย์มาแล้วแต่โจทย์กว้างมาก ข้อมูลก็เลยสเปซสปะอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนั้นมันเป็นเรื่องของการ take time นะคะเนาะอ่ะ แล้วก็ยังไงก็ตามหนูก็ go by experience เองแหละนะจ๊ะอ่ะทีนี้เวลาเก็บข้อมูลเนาะ <coughs> ตัวแปรอะไร ใครเกี่ยวข้องบ้าง นี่ก็คือตัว sampling unit ใช่ไหมลูก หนูจะวัดข้อมูลจากใครแหละนะคะ หนูกำลังจะไป วัด ค่าใช่ไหมคะ ข้อมูลจากใคร ทีนี้ความหมายของคำว่าใครเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงแค่คนใช่ปะมันหมายถึงคน สัตว์ สิ่งของนะ <laughs> คนสัตว์สิ่งของ องค์กร นะคะ ก็คืออีกอย่างหนึ่งอาจารย์ก็จะแบบอ้าว non living นะคะก็แล้วก็ living organism organism อย่างเงี้ยนะคะเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นหนูจะวัด time ก็ได้ถูกไหม who ของหนูจะหมายถึง time หรือจะหมายถึง space ก็ได้ เวลาบอกว่า time กับ space ก็คือ time ให้คิดถึงเรื่องหุ้นไว้ ใช่ไหมนะคะ วัดรายวันเลย นะคะแล้วก็เรื่องของ space ยังไงลูกให้คิดถึงว่าโควิดเอาไว้นะคะเวลาเราพูดถึงโควิดเราจะพูดถึงการติดเชื้อแต่ละประเทศ อัตราการตายของแต่ละประเทศแบบนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเรื่องของการวัดที่เราวัดระดับไหน นะคะระดับพื้นที่ระดับเวลาหรือระดับที่เป็นindividual ตัวบุคคลนะคะสิ่งมีชีวิตสิ่งไม่มีชีวิต หรือเป็นเรื่องของการวัดองค์กรนะคะโรงงานอะไรอย่างนี้ได้หมดนะคะงั้นหนูต้องเข้าใจว่าเวลาพูดถึง who involved เขาหมายถึงเรื่องของ sampling unit นะคะใครที่หนูกำลังจะไปวัดค่าจากเขา river ยังได้เลยเห็นไหม นะคะวัดค่าจาก river basin ใช่ไหมคะเนาะ when ค่ะ when จะทำเมื่อไหร่อ่ะกรอบเวลาเป็นยังไง จะเอาย้อนหลัง หรือจะเอาปัจจุบันเท่านั้น จะเอารายเดือน หรือจะเอาทุกวันเลย เอากี่วันดีอย่างนี้นะคะ แล้วก็ where ค่ะ การทำงานตรงเนี้ยนะคะ การวัดข้อมูล การเก็บข้อมูลของหนูเนี่ย จะทำที่ไหนบ้าง นะคะเนาะอ่ะงั้นพอระบุเหล่านั้นได้แล้วปุ๊บเนี่ยก็มาเป็น how เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงจะชอบเรื่องของ WH question มาก เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเก็บข้อมูลนะคะ ให้หนูคิดถึงเรื่อง data collection นะ ให้ท่องคำว่า WH question เอาไว้นะคะลูกเนาะแล้วกำหนดมันให้ได้หมดนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะเราอ่ะอุ้ย <laughs> ซึ่งจริงๆอ่ะเรากำหนดมันมาตั้งแต่ไอตัวขั้นตอนที่ 1 2 แบบนั้นไปแล้วนะคะ 1 2 3 เรากำหนดแบบนั้นไปแล้ว เพราะว่า3 1 2 3เนี่ยเรากำหนดแบบนั้นให้มันไปแล้วนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเราจะกำหนด 3 ไม่ได้ในการเลือก method เนาะนะคะ แล้วเราก็มาดูตรงนี้ในรายละเอียด มันจะ flow ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็เวลาที่เป็น how ปุ๊บเนี่ย หนูจะต้องคิดแล้วว่าหนูจะเก็บแบบเรื่องของเป็น primary ออกแบบเอง เก็บเอง หรือจะเป็นเรื่องของ secondary นะคะ secondary เนี่ยมันไม่ใช่แต่ database เนาะนะคะ มันจะเป็นแบบจากรายงานการวิจัยก็ได้นะคะ ของก่อนหน้านี้อันนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ รายงานการประชุมเนี่ยรายงานประจำปี แบบเนี้ยนะคะ ได้หมดนะคะ เรื่องของสิ่งที่เราจะไปเอาข้อมูลมานะคะ เป็นสิ่งที่เขา report มาจากคนอื่นนะคะ เราไม่ได้เป็นคนเก็บ Data เอง แต่คนอื่นเขาเป็นคนเก็บ Data ให้เรา แล้วเรานำมาใช้ประโยชน์ในงานของเรา นะ เพราะฉะนั้นมีทั้งสองทิศทางค่ะ ในเรื่องของ ลักษณะของ Data Source นะคะ primary secondary แล้วก็จริงๆ อีกอย่างหนึ่งที่เราควรรู้คือวิธีการเก็บเนาะนะคะ วิธีการเก็บก็ไปเรียนในเรื่องของไอ้ตัว เทคนิคการสุ่มตัวอย่าง เทคนิคการเก็บข้อมูลอะไรแบบนั้นอันนั้นก็เรียนเป็นวิชาเลยนะคะ แต่อันนี้คืออาจารย์คงไม่ได้พูดถึงตรงนั้นนะคะ เราก็จะอิงกับข้อมูล secondary ในการเรียนการสอนเป็นหลักนะคะ หรือข้อมูล simulation ก็คือ simulate เอานะคะ สมมติขึ้นมาแบบนั้นนะคะ อ่ะ เวลาที่เราได้ Data มาแล้วอ่ะสิ่งที่เราต้องทำเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมนะคะ ก็คือการ เพื่อ เตรียมความพร้อม ในการ วิเคราะห์ ข้อมูล โดยใช้ regression เนาะนะคะ วิธีการเนี่ยเราก็จะทำออกมาในรูปของเป็น data structure นะคะ ที่เป็นมองง่ายๆหรือมองง่ายๆอาจารย์จะชอบมองเป็น matrix ที่มีขนาด n คูณ p นะนะคะ ซึ่งตัว data ทั่วไปเนี่ย data set เนี่ยมันจะเป็น matrix n คูณ p data set นะ มันจะเป็นลักษณะนี้คือเป็นเรื่องของ matrix n คูณ p โดย n เนี่ยก็จะเป็นขนาดตัวอย่าง ใช่ไหมคะ p ก็คือจำนวนตัวแปร ทั้งหมดใช่ไหมเวลาเรามอง n เนี่ยเราก็จะมอง n เป็น row ใช่ไหมคะ พอเป็น matrix แล้วมันคือ row ไงเนาะเราก็มอง p เป็นอะไรลูกเป็น column ใช่ไหมคะ ทีนี้พอเป็น data set for regression เนี่ยค่ะอ่ะเด็กๆก็ยังมองเป็น matrix อยู่ลูก data structure ให้มันเป็น matrix เนาะแล้ว n เนี่ยมันเป็น n คูณ p บวก1แบบนี้นะคะเนาะคือจริงๆยังไงก็ได้แหละแต่ขอให้หนูเข้าใจว่ามันหมายความว่ายังไงความหมายอันนี้ก็คือ n ยังเป็น sample size นะคะหรือว่าจำนวน row ใน matrix ของหนูอยู่เห็นไหมทีนี้อาจารย์เรียกว่า p บวก1ก็เพราะเดาได้ไหมลูก1อ่ะมันคือคอลัมน์ของ y นะแล้วก็ p เนี่ยมันคือคอลัมน์ของ x นั่นเอง นะคะก็คือจำนวนของ x กับจำนวนของ y ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องของ multiple หรือ simple linear regression เนี่ยมันก็จะมี y แค่ตัวเดียวนะคะเพราะฉะนั้น 1 ตรงนี้มันก็จะเป็นไป represent ไอตัว y เนาะแล้วก็ p ตรงนี้ก็คือ represent ไอจำนวนของ x นะคะแบบนี้ เนาะแต่ถ้าบอกว่าอาจารย์หนูมองเป็น matrix n คูณ p เลยได้ไหมได้ลูกแล้วขอให้รู้แล้วกันว่า p ตรงนั้นของหนูอะจำนวนคอลัมน์ของหนูที่หนูมีอะมันคือมันรวมไปทั้งเรื่องของy กับ x ไปแล้ว นะคะแบบนั้นเนาะอะไรก็ได้ไม่มีผิดถูกลูกแค่ใช้ให้มันถูกแล้วกันนะคะแล้วหนูก็จะเห็นเป็นแบบนี้เห็นไหมนะคะอันนี้คือคอลัมน์ของ y เนาะอันนี้ก็คือคอลัมน์ที่เหลือนี้ก็คือคอลัมน์ของ x นะคะแล้วก็ในแต่ละ row ก็คือจะเป็น sampling unit เป็น who ที่เราไปวัดค่ามานะคะแล้วเวลาวิ่งก็คือจะวิ่ง i นะคะจนถึง n เนาะแล้วตรงเนี้ยอาจารย์ก็จะวิ่ง j จนถึง p นั่นคือทำไมถึงแปลความหมายเป็นเรื่องของตัวนี้เนาะทำไมถึงแปลความหมายเป็นเรื่องของตัวนี้นะคะเพราะว่าเวลาที่เราทำ regression แล้วเนี่ยเวลาเราวิ่งไอตัว indexing อะค่ะมันจะได้วิ่ง i เป็น row ตั้งแต่ 1 2 ตึ๊ดๆจนถึง n นะคะแล้วก็ j เนี่ยมันก็คือวิ่งตั้งแต่ 1 2 ตึ๊ดๆจนถึง p ใช่ไหมคะก็คือวิ่งเฉพาะตัว predictor แบบนี้นะคะ อ่ะนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ยเราก็มาทำ data structure ให้อยู่ในรูปแบบนี้นะคะก่อนที่จะนำไปใช้งาน นะคะ แล้วพออันนี้คือตัวอย่างลูกตัวอย่างของ data structure ที่เรามีนะคะก็ถ้าเป็นเรื่องของ business analyst เห็นไหมอันนี้คือ business analyst นะคะคนที่ 1 จนถึงคนที่ n เท่ากับ 50 ใช่ไหมคะแต่ละคนเราถามคำถามทั้งหมด 3 คำถาม4คำถามใช่ไหมคะอันนี้คือคำถามของ y เดือนหนึ่งได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะอันนี้คือคำถามของ x 1ทำงานใน field นี้มากี่ปีแล้ว คำถาม x 2แล้วก็คำถาม x 3ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยเราก็จะถามเขาทั้งหมด4คำถาม แบบนี้ เห็นไหมคะแล้วถามแบบนี้ทุกคนเลยนะคะจนถึงคนสุดท้ายที่เราจะถามเขา แบบนี้นะนะคะเพราะฉะนั้น observe number เนี่ยนะคะก็คือถูก record ของ each subject นะคะเนาะและไอ้ subject ตรงนี้ก็คือเป็น subject ของ business analyst นะคะในขณะที่ถ้าเป็นข้อมูล indexing by year นะคะ indexing by year ของเราเห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือนะแต่ละ ID เนี่ยก็คือ year ที่ 1 year ที่ 2 year ที่ 3 จนถึง year ที่ 11 นะคะก็คือ 1 2 นะคะเพราะฉะนั้น n เท่ากับ 11 ปีนะคะอันนี้ก็คือ n เท่ากับ 11 คน ขอโทษค่ะ n เท่ากับ 50 คน อันนี้คือ n เท่ากับ 11 ปีเห็นไหมคะคือมีจำนวนกี่ record นะคะเนาะอันนี้ก็เป็นหน่วยวัดของจำนวน sample ที่เราเก็บมานะคะมีหน่วยวัดเป็นคนหรือว่าเป็นปีเนี่ยหรือเป็นจำนวนพื้นที่เป็นจังหวัดเป็นประเทศอะไรก็ว่าไปนะคะ เพราะฉะนั้นในลักษณะแบบนี้เห็นไหมลูกหนูก็จะได้คอลัมน์ y คอลัมน์ x มานะคะแบบนี้นะคะแล้วก็ในแต่ละปีเนี่ยเราจะถามคำถามไปก็ขึ้นอยู่กับว่าหนู define ว่าหนูจะถามอะไรบ้าง นะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องของตัว ส่วน1ถึง4แรกเนาะนะคะตั้งแต่การตั้งคำถาม ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับ y ก่อนแหละนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็พยายามที่จะกำหนดว่า x อะไรนะคะที่เป็นสาเหตุทำให้เกิด y แบบนั้นนะคะ y แบบนั้นคือ y ที่มันเป็นลักษณะการเพิ่มขึ้นหรือลดลงมีการเปลี่ยนแปลง นะคะ x อะไรที่ทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงของ y นะคะเนาะแล้วเสร็จแล้ว3ก็คือมากำหนดตัวอะไรลูก2นี่คือกำหนด data type data row เนาะนะคะและ3ก็คือมากำหนดว่า method ที่เราจะใช้ในการวิเคราะห์นะคะวิธีที่เราจะใช้ในการวิเคราะห์เนี่ยจะใช้วิธีไหนนะคะตามจำนวนของ x จำนวนของ y นะคะ data row data type ของ x ของ y นะคะแล้วก็ แล้ว4ปุ๊บเนี่ยก็เริ่มเก็บ data มาปุ๊บเนี่ยก็ทำ data structure จริงๆในการทำ data structure เนี่ยมันมีเรื่องของไอ้ตัว data cleansing เนาะนะคะอันนั้นก็จะเป็น อีกเรื่องใหญ่ๆนะคะที่เราต้องเรียนกันว่าได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ยมัน messy หรือว่ามันแบบเละตุ้มเป๊ะแค่ไหนแล้วเราก็จะต้องมา clean มัน up เขาถึงเรียกว่า data cleaning หรือ data cleansing ภาษาไทยแปลตรงๆก็คือทำความสะอาดข้อมูลนะคะงั้นถ้าข้อมูลที่ไม่สะอาดแปลว่า dirty data นั่นคือภาษาอังกฤษภาษาไทยคือ data สกปรก <laughs> อะไรแบบนี้ลูกเพราะฉะนั้นจริงๆวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยนะ ขั้นตอนที่แบบโอ้ยุบยิบที่สุดแล้วสาหัสที่สุดก็คือขั้นตอนในตัว data cleaning นี่แหละการทำ data structure เมื่อกี้เนี่ยยากมากนะคะ ยากมากนะคะต้องใช้ประสบการณ์สูงแล้วก็ ใช้เวลาประมาณ 70-80% ของการวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดอยู่ที่ตรงนั้นเลยค่ะ นะคะอ่ะ จบไว้แค่ตรงนั้นก่อนเนาะก่อนที่เราพอเรามี Data แล้วเนี่ยเราค่อยไปเริ่มไอตัว Explore Data กัน